จากที่เห็นในคลิปข้างต้นนะครับ เมนูนี้ ขอเรียกว่าชาเขียวนมชมพูนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เมนูนี้ทางร้านของเราจะไม่มีขายนะครับ ก็เอาเป็นว่าพ่อค้าเขา ขี้เกียจทำขี้เกียจแยกชั้นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในเมื่อลูกค้าถือรูปแบบนี้มานะครับ พอดีลูกค้าถือรูปมา เราก็จัดให้ได้ครับ ก็ตามคำขอเลยครับ ชาเขียวนมชมพู ส่วนวิธีการชงจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็เริ่มจากนะครับ เตรียมแก้วชงมาแล้วก็เติมน้ำแดงเฮลบูบอยแบบนี้นะครับ ลงไปประมาณสัก 30 ml นะครับ จะใช้ไม่เยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่าเมนูนี้หลายๆช่องเขาก็ทำกันนะครับ เพราะฉะนั้นทางร้านเราก็จะแตกต่างอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วก็คล้ายๆกันนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะเติมนมลงไป1ช้อนครับ แล้วก็เติมด้วยนมข้นจืดนะครับ นมข้นจืดลงไป เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ เราก็จะมาชงชาเขียวกัน ชาเขียวเราจะใช้ผงชาเขียว1ช้อนพูนๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะตักน้ำร้อนลงไปก็ใช้ประมาณสัก เล็กน้อยนะครับ ให้กรองออกมาได้สักประมาณ 30 ml ก็พอนะครับ ตัวนี้ทางเราจะทำให้ชาเขียวมันมีความหวานแล้วก็ความมันด้วยนะครับ ก็คือสามารถดูดทีละชั้นได้ ไม่ต้องคนผสมกันนะครับ ก็คือ ถ้าเราดูดนมเย็นข้างล่างเสร็จ เราก็สามารถดูดชาเขียวต่อข้างบนได้เลยประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากกรองชาเขียวเรียบร้อยนะครับ ก็เติมครีมเทียมลงไปนะครับ 1ช้อนพูนๆแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความมันให้กับชาเขียวนะครับ แล้วเราก็คนให้ครีมเทียมละลายนิดนึงนะครับ คนอย่างนี้ไป เรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมนมข้นหวานลงไปอีก1ช้อนแบบนี้นะครับ ก็คือเพื่อเพิ่มความหวานแล้วก็ความมันให้กับชาเขียวของเรานะครับ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยครับ ชาเขียวสำหรับราดข้างบน จากนั้นเราก็เตรียมแก้วน้ำแข็งมาก่อนนะครับ ประมาณสักครึ่งแก้วนะครับ ตามด้วยนมชมพูที่เราชงไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็น้ำแข็งลงไปให้เต็มนะครับ จากนั้นครับสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดเราก็จะราดด้วยชาเขียวลงไปแบบนี้นะครับ ก็จะแยกชั้นออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะสีสันก็จะตัดกันประมาณนี้เลยครับ ชมพูเขียว ทีนี้ผมจะขอเพิ่มความมันนิดนึงนะครับ ก็จะราดนมข้นจืดลงไปข้างบนแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความมันแล้วก็ความสวยงามให้กับ ชา เขียวนมชมพูของเรานะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับ ชาเขียวนมชมพู นะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถดูดทีละชั้นได้เลยนะครับ สามารถดูดนมชมพูก่อน แล้วก็ดูดชาเขียวก่อน ดูดชาเขียวทีหลังได้นะครับ หรือจะดูดชาเขียวก่อน แล้วก็มาดูดนมชมพูทีหลังก็ได้นะครับ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเป็นวิธีการชงที่สามารถนำไปต่อยอดได้ หรือว่านำไปสร้างอาชีพได้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ